เทียนเปรียบเสมือนดวงประทีปส่องสว่าง เป็นภูมิปัญญาทรงคุณค่ามาแต่โบราณกาล บรรพบุรุษสั่งสมประสบการณ์ถ่ายทอดสู่รุ่นลูกรุ่นหลาน ด้วยการฟั่นเทียน อุปกรณ์ที่ใช้ได้แก่ ขี้ผึ้งแท้หรือเนื้อเทียนที่ผสมสำหรับการปั้นโดยเฉพาะ ไส้เทียน ตาชั่ง ไม้คลึงเทียน และโต๊ะทำงาน มีขั้นตอนการทำดังนี้ นำเทียนเนื้อผสมมาต้มให้ละลาย หากเป็นขี้ผึ้งแท้ไม่ต้องต้ม นำน้ำยาล้างจานเทใส่ถาดเพื่อไม่ให้เนื้อติดถาด นำเทียนที่ละลายแล้วเทใส่ถาดแล้วทิ้งให้แห้ง ตัดขี้ผึ้งหรือเนื้อเทียนเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วแช่น้ำอุ่นทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมง นำเนื้อเทียนที่นิ่มแล้วชั่งน้ำหนักตามขนาดและเช็ดด้วยผ้าให้แห้ง คลึงเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมผืนผ้าใส่ไส้เทียนและบีบให้อยู่ตรงกลาง คลึงเทียนให้ได้รูปทรงตามขนาด สุดท้ายใช้ไม้คลึงเพื่อให้เทียนมีความเรียบเนียน เทียนที่ทำด้วยการฟั่นที่พบเห็นได้บ่อย คือในพระราชพิธีต่างๆ ที่พระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์จุดสักการะบูชา ได้แก่ เทียนพระมหามงคล และเทียนเท่าพระองค์ ปัจจุบันการฟั่นเทียนมีผู้สืบทอดลดลง เพราะทำได้ยาก และเทียนทั่วไปใช้พาราฟินที่หาง่ายและราคาถูก การใช้เทียนขี้ผึ้งจึงค่อยๆหายไปจากสังคมไทย สามารถติดตามเรื่องราวดีๆได้ที่เพจนักเรียนนอกห้อง